ครับสวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาแนะนำสูตรอันนี้เขาจะทำอาหารแบบก้อยนะครับก้อยปลา ก้อยปลานิลนะครับ วันนี้มาเอาสูตรป๋าจงของ คลิปที่ปล่อยไว้นะครับ วันสองวันที่แล้วที่มันบ่มีเสียงนะครับเพราะใจ iPad ไทยโทรศัพท์มันเสียนะครับตอนนี้โทรศัพท์ดีละ เสียงแจ๋วเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับนี่นะครับเราจะใจปลานิลนะครับเอามาก้อย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง แล่ปลาก่อนนะครับ ต้องแล่ปลาก่อนนะครับแล่มันบางๆหน่อยนะครับ พยายามเอาก้างนะครับ ส่วนที่ตอกมันออก นี่นะครับ เป็นก้างแล่อีกครึ่งเหรออีเนาะ
อืม
ใหญ่ลงไปเนาะนี่ครับ แปดครึ่งนะครับ นี่เอาสูตรป๋าจงผมแล้วนะครับ
นี่
เมื่อเราได้มากินด้วยกันกับป๋าจง แหล่บางๆนะครับ
นี่ก็ดีอ่ะ
เอาไว้ต้ม
อ๋อ
เป็นก้าง ได้ยินเสียงป๋าจงแว่วๆแล้ว
อืมเคยมาเนี่ย
ชิ้นบางๆเล็กๆนะครับทำง่ายๆ ก้อยปลานิลนะครับผม นะครับ ชิ้นใหญ่ลงไปมันจะดูแบบ อร่อยนะครับ นะครับก้อย แหล่ไปนะครับยิ่งบางยิ่งดี อ้าวครับแหล่ไปเรื่อยๆ เวลาแหล่นะครับแหล่ส่วนหัวไปหาส่วนหาง ส่วนหาง ขึ้นไปหาหัว จะแหล่ง่ายนะครับ นะครับ เอาบางๆหน่อย ทำก้อยนะครับ พยายามเน้นถ้ามีก้างให้ออกหมดนะครับ นี่ไม่เป็นก้างก็ไม่ต้องเอานะครับ นี่นะครับ รับรองสูตรป๋าจงนี่ต้องสุดยอดแน่ๆ ค่อยได้ปะกันนะครับฝนมาตก <laughs> นี่นะครับแหล่ ส่วนหางขึ้นไปนะครับ บางๆใจมีคมๆหน่อยนะครับ ยาวหน่อยประมาณนี้นะครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เตรียมพักไปเลย หัวปลาโค้งปลาไปต้มน้ำซุปไว้นะครับ มีก้อยปลา ครับนี่นะครับหัวปลากับโค้งปลา ใส่ตะไคร้นะครับกระเทียมหอมแดง ข่านิดนึงนะครับ ต้มไว้ก่อน อันนี้อัน ขออนุญาตมาเอาสูตรป๋าจงเนอะวันนี้ป๋าแฟนคลับได้ป้ากันเมินแล้วอ่ะ <laughs> กำลังล่างพักอยู่ <laughs> ครับครับเดี๋ยวป๋าจัดการ นี่นะครับที่เราจะซอยเตรียมไว้ มี ตะไคร้หอมแดงนะครับ ช่วงนี้ป๋าจงบอกเหนื่อยว่ะ เจ้าของสวนลำไย10 กว่าไร่นะครับเด้อ <laughs> ปีนี้เศรษฐีแน่ ครับป๋าจงไปต้อง
ในร่างขาวเนาะ
ป๋าจง
คือบางยุคมะนาวมันแป้งอะครับนี่เนาะมะนาวมันแป้งแถมเดี๋ยวนี้จะได้แถมมะนาวไปเก้า คุกเข้าก็ได้เนาะ แต่
จงบอกถ้ามะนาวแปลงเขาใช้โซดา
ถ้ามะนาวแป้งเขาใช้โซดาครับสะอาดกว่าด้วยนะครับ
ครับ
มะนาวมันเสียดายมันเนาะ
ครับ
ขาดลงไปหมอให้มันดีเลยเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวเนื้อมันจะขันด้วยนะครับ
นะครับ
เนื้อมันจะขันเหมาะเนาะ
ขยำขยำหน่อย
เดี๋ยวกันเนาะ น้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวกันเนาะ
ใส่ให้มันหน่อย ครับสูตรป๋าจงถ้าใครมีมะนาวนะครับใช้โซดาแตนล่างเขาแล้วเนื้อมันแน่นขึ้น กรอบขึ้น
นะครับเนื้อมันจะงุบงุบงุบครับนี่นะมันจะสุกไปละเนี่ยเดี๋ยวนี้นะมันต้องกลัวเขาเชื้อโรคนี่ โดน
มียาฆ่าเชื้อให้หน่อยกะ
โซดา เพราะว่า
<laughs> นี่นะเจ้าของสวนลำไยนะครับนี่นะปีนี้ปอกแน่
เดี๋ยวเจ้าของโรงงานไปประชุมที่จีนปุ่นอยู่รอราคาอยู่
<laughs> อ๋อ <laughs> นี่นะครับขยำขยำ
นะครับ ดูน้ำขาวมันจะออกครับเดี๋ยวเขาบีบ
เราบีบเอาน้ำมันออกผมกำ
น้ำมันไปใส่
ใส่น้ำต้มเนาะ
ต้มเลยก็ได้ครับ
อ้าว
บีบเลยเนาะครับเนาะ
ครับตอนต่อไป บีบน้ำออกนะครับน้ำโซดา น้ำข้าวป่าก็จะออกด้วย
<laughs> ถ้ามีถุงมือใส่ถุงมือหน่อยกันดิ
<laughs> มีถุงมืออะ อันนี้เป็นอย่างชีวิตคนบ้านนอกเอา
แค่เอาน้ำเอาทั้งหมดครับ
บีบน้ำออกนะครับ แค่น
ดูนะครับเนาะดูเนื้อขั้นกันมาเนาะ
ดูเนื้อนะครับจะออกสีขาวเลยนะครับ
ขาวเลยครับ เนื้อนุ่มๆครับเด้งดึงเด้งดึงแล้วครับ บัดติดกันละ
เด้งดึง
ฟูๆเนาะ
มันฟู
กรอบกรุบกรุบ
โซดาจะทำความสะอาด
ครับ
ล้างคาวได้
ครับ ขนาดกินกับเหล้าดีว่าแห้งๆครับโซดาเขาตัด ล้ำเหมาะขนาด
<laughs> เนาะ มันถึงป่นเนาะ
โซดา
โซดามันถึงล้ำแตะ เจ้าพ่องก็โทษน้ำแข็งอะ
ตัวน้ำแข็งน้ำแข็งเป็นตัวรัก
กิน เหล้าผสมน้ำแข็งก็เมา
โอเคครับเนาะ
ผสมโซดาใส่น้ำแข็งก็เมา
นะครับ
เนื้อมันจะขาวนะครับ
โอเคครับนี่ เนื้อขาวนุ่ม
ครับน้ำซุปนั่นเดี๋ยวน้ำที่บีบมันออกแล้วเราจะไปใส่น้ำต้มนะครับ
นะครับ น้ำต้มนี่จะข้นขึ้นมาเลยนะครับเพราะมันเป็นน้ำขี้มือ
<laughs> ระวังร้อนนะครับเราก็ซอย ก็มีต้นหอมผักชีนะครับ ต้นหอมผักชีผักไผ่นะครับหรือผักแพ้วเนี่ยนะครับ ต้องใส่ตัวนะครับ ผักที่ขาดมันได้คือผักไผ่นะครับ โอเคครับต้นหอมผักชีก็พร้อมละเอาผักไผ่ของกำ ครับมาแล้วนะครับผักไผ่หรือผักแพรว เก็บสดๆซอย ขาดบ่ได้นะครับเวลาทำ ก้อยป่าลาบป่า ซาจีนต้องใส่ กินจะหอมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้รอป๋าจงมาปรุงเครื่องนะครับ นี่ใจพริกลาบนะครับพริกลาบ ครับนี่เรามีน้ำพริก สำเร็จนะครับ ผักก้อยป่า มีข้าวคั่วนะครับ มะนาวนะครับเตรียมไว้ผ่ากึ่งเลยก็ได้นะครับแกะเม็ดในมันออก ถ้าในมันตกใส่มันจะขมนะครับ เดี๋ยวรอป๋าจงมาปรุงกันนะครับ
อันนี้เป็นพริกแบบหยาบหน่อยครับพี่
อันน่ะ เอาป๋าจงจะปรุงละ พริกป่นด้วยก่อนนะครับ
พริกเนาะ ใช่ลูก
พริกลาบ
เผ็ดไว้ก่อนเนาะ
ต้องเผ็ดหน่อย
ขาวลูกต้องเช็ดดูก่อน
เดี๋ยวพอก่อนเนาะครับเนาะแดงอีไว้ก่อนเนาะรอแป๊บหนึ่ง
มันขาว
นี่ใส่มันรุน
นี่ใส่มะรุน
นี่ใส่ครับ
นี่มาตัดไปให้กลัวดิห้องนี้
นี่มัน
หอมแดง
ตะไคร้
กับตะไคร้เนาะ
ไปปลูกไว้เนาะ
ซอย
หอมแดง
หลังหันก็ได้เนาะ
เนาะ
ใส่หอมแดงเยอะๆนะครับมันจะได้รสชาติออก หวานๆ เวลาเคี่ยวเกี่ยวใส่ อวบอวบอวบ
หนาว
คลุกให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับใส่มะนาวเยอะๆหน่อย ทีมงานเพียบวันนี้
2 เดือนห่อข้อมือนะครับห่อข้อมือป๋าจงนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ผมมีแถวได้เรื่อง2 เดือนนะครับ
ถึง2 เดือนแล้วครับมาถึง 2 เดือนเช้าปลายนี่ก็
พริกมันจะเผ็ด
ครับห่อข้อมือก่อนทำไมห่อข้อมือข้อแหวน
มีหลายก๊อกดูครับ
<laughs> ป๋าเดี๋ยวว่าป๋าแน่นอน
เอาเม็ดน้ำออกนะ ผมหน่อยเอา
พยายามนะครับเอาเม็ดออกมันหมดนะครับมะนาว
ใครเอาปูน้อยมาไว้อยู่หั่นน่ะ
แล้วมันจะขม
ห้องครัวน่ะ
จักกาไปลืมกันได้อย่างนั้นเนาะ
ครับ
ด้วยกันมาเมินละ
ไอ้เบาผมก็เป็น <laughs> มือซ่าเหมือนกันมือก้อยเหมือนกันอะไรนี่นะครับ
มือเก่าครับ
เก่าเก่า
มือเก่า <laughs> มือเก่า
เดี๋ยวมันใครง่ายละ
มันเมินกินเจือเนาะกินมันก็บ่ดี มันมียาฆ่าเชื้อนะกะยังว่าเนาะ
มีกุ๊กมือหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวมันนั่น
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันน้ำก๊กมัน
คนก่อนคนก่อนมันจะส้มก่อนนะ
น้ำก๊กมันบ่ค่อย คงที่เนาะน้ำมันนะ น้ำอันนี้ไป
ก้อยปลาคำน้ำก๊กวะเนาะ
ก้อยป่า อยู่ข้างแม่น้ำก๊กพุ่นโอ้มันได้บรรยากาศ
เอาเป็นทริปแรกหน้า
เนาะพริกแดงหน้าแต่
บรรยากาศมันจะได้หลายอย่าง
แรกหน้า
อากาศดีแต่
โอ้ป่านี่อันน้ำพริกนี่มาสี
นั่นน่ะ
เปิดไปเหรอ
สีซีดๆเลย
มัน สีซีดแต่มันเผ็ดเนี่ยบอกคือ
ซีดแบบไหนนะ
มันเป็นสีดำเนาะ
นะครับคลุกเข้าให้เข้ากันเราจะตามด้วยเกลือนะครับกับ
มันเป็นพริกป่นแหมอย่างเนาะ
ไม่ช่วยพี่นะสิกะ
ผงชูรส ห้ามลืม
นี่
ตั้งนะ
ช่วยก็ได้กัน
เอาไว้ทายด้วยกันหมู่เขาออก
เดินจะล่ำ
ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับเด้อ
ผงชูรสนะครับกับเกลือป่น
เอา
ชนะหัวจะล่านะครับ
ผงอร่อย
ต่อกันเนาะ
โชค หาตีมนอกเลยครับมั้ง นี่ต้องหัวจะล้านวะ เอา
ร้านผมเรื่องสวนลำไยเนาะร้านธรรมดาเนาะ
นะครับคลุกให้เข้ากันนะครับ
ไปเหนือนี่กินไม่ได้นะครับกินปลาต้มไม่ได้เลยครับ เนี่ยลำไยเนี่ย
ครับตามด้วยข้าวคั่วนะครับ นี่ก้อย ปลานิลนะครับ
เพิ่มหอมนะเนาะหอมมันข้าวคั่ว
ข้าวคั่วมันก็
คั่วต้องเอาข้าวคั่วใหม่ๆหน่อยนะครับ
ไม่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่
เนาะ
หอม
ถ้าเป็นสูตร คนนั้นทางเหนือแต่นี่จะบ่ค่อยมีเนาะ แต่นี่ยืมสูตรของคนอีสานเบิ่นมานะข้าวคั่วนี่จะขาดบ่ได้เลยนะ
ตัวนี้ อ๋อ แม่น
ก็ แซม
เอามา
ใส่มันหน่อย
ย่างๆหอมมาลำ
แม่น
คนอีสานเบิ่นคิดไว้นักคิดไว้เหมือนแล้วเนาะ
แม่น
เป็นอย่างก็ดีหมดคนอีสานนี่ รับดึก
ใช่ครับ แต่น่ารับดึกไปหน่อย
เตียงก็ใจเตียง
รับดึกตื่นเจ้า
นึกตื่นเจ้าเนาะ
จะเตียงใหม่ก็ได้ได้เตียงเล็กคนนี้
เอา
ฝั่งเอาพักใส่เลย
ป๋าจิ้มมาก่อน
ดูดฝุ่น
ต้องจิ้มก่อนถ้ามันเข้าแล้วก็จะเอาผักใส่
ล้างกระจก
หนาวครับ
มะนาวนะครับใส่มะนาวแหม
ถึงแน่นี่แหละ
หนาวนี่ต้องนำมาก่อนนะ
เตรียมนี่แหละ
ความเปรี้ยวความเผ็ด ต้องมาก่อนใส่เยอะๆมะนาว
มันปลูกบอลวดมาเนี่ย เป็นได้นี่นะ
เดี๋ยวเอาอันแกนมันออกก่อน
ครับปรุงนะครับแล้วแต่ชอบ
เปลี่ยนผ้าม่านใหม่
ชูรสเกลือนะครับต้องใส่
นั่น
ต้องคลุกเข้าให้เข้านะครับให้เข้ากันเลย อันมันจะบอร่อย
รสชาติต้องจี๊ดจ๊าดหน่อย
จี๊ดจ๊าดนะครับก้อยป่า เดี๋ยวข้าเจือขาดบ่ได้
จิ้มพอกันเนาะ
นี่เข้าพรรษาละ
หมดจิ้มพอกันหมด
หมดเอามา
หมดจิ้มมาแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
ลิ้นจางนะพอ
มาจิ้มก่อนอ่ะ จิ้มหน่อยอันนี้ป่องรสชาติ ปรุงได้เรื่อยๆมันเป็นอย่างถ้ามัน
บอกเผ็ด
ใส่พักแล้วนะเพชรเอาพริก
ชิมนะครับชิม
ชิมดู
ใส่กะ
พริกบิ๊กแล้ว
พี่แฮมเอา
ละลายปาก
กินดิบเรื่อยๆมา
พริกแฮม
นี่มันสุกระยะกี่ว่ะ
สุกแล้ว
แล้ว
กับโซดากับเพื่อน
สุกแล้ว
โซดาห่อนตายนั่น
น้องเบาเอาจิ้มเหรอ
พริกเกลือสักหน่อยเนาะ
ครับ น่าจะ
เอา
แม่นนะครับ
อืม
นักอยู่
พริกกับเกลือ
ใส่เอา ต้องปรุงให้ได้ตีใส่ผักใส่เนาะ อ้าวอันนี้ก็ได้ตีแล้วครับผักไผ่ผักแพรว ต้นหอมผักชีใส่ลงไปครับ
ว่าคนเดียวเด้อ อ่ะ
โอ้รับรองสูตรเนี่ยอร่อยแน่
หมดหมด หมดกิน
อ่ะจิ้มพร้อมกัน
แต่ละครับตอนนี้นะพอแล้วนะ
ล้ำตึมว่ามันนะเอา
ชื่อสวิตเซอร์แลนด์
ทีมงาน <laughs> ไอ้เบาก็จิ้มละ
ยำปลานิล
<laughs> ก้อยย้ำหน่อย
เออก้อย ก้อยปลานิลครับ
ครับอ่ะจิ้มพอรสชาติโอเคละ วันนี้มาผมได้ลีลาหน่อยนะครับ <laughs>
เยี่ยมครับ เยี่ยม
ครับขอบคุณป๋าจงเนอะวันนี้เอาสูตรป๋าจง
เดี๋ยวจิ้มพอกันครับ
ก้อยป๋า
ลองจิ้มพอกัน
น้ำ
ยังมียาฆ่าเชื้อด้วยเนี่ย
น้ำเนี่ยใส่ตัวได้ก็ได้อะ เนาะรสส้มจัดเนี่ยล้ำนะสก้อยเนี่ยนะ
เออ เออนะใส่เยอะๆเป็นยัง
เดี๋ยวดับ
อืม
เค็ม
น้ำไปกิโลโล
อืม
นักได้กะ
อืม ได้ละได้ดีละ
เออโอเค
โอเคครับได้ดีละ
ตีละ สุดยอด
ไป
ครับเราจะไป นั่งกินข้าวกันละครับผม
ความต้องคั่วใหม่ๆอ่ะ
ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอก ก็ได้เอาสูตรก้อยป่าครับ สูตรป๋าจงมาฝาก <laughs> ครับ ทำง่ายๆนะครับไม่ยาก แต่ก็อร่อยนะครับเป็นได้พองครับชอบก็ครับ ชอบให้กดไลค์นะครับ
เป้าหมายเราคือ
ใช่ให้กดแชร์นะครับ
13 ตุลาออกพรรษา
และอย่าลืมกด Subscribe เดี๋ยวก็ติดตามมากับ ชีวิตคนบ้านนอก กับชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับขอบคุณครับ
วันที่16